สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการเขียนสะกดคำนะคะ การสะกดคำคือการอ่านโดยนำพยัญชนะต้น สระ วรรณยุกต์ และตัวสะกด มาประสมเป็นคำอ่าน ถือเป็นเครื่องมือการอ่านคำใหม่ ซึ่งต้องให้นักเรียนสังเกตรูปคำพร้อมกับการอ่านการเขียน เมื่อสะกดคำจนจำคำอ่านได้แล้ว ต่อไปก็ไม่ต้องใช้วิธีการสะกดคำนั้น ให้อ่านเป็นคำได้เลย จะทำให้นักเรียนสามารถอ่านข้อความได้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปเรามาดูลำดับการอ่านสะกดคำนะคะ จะเริ่มจากพยัญชนะต้น สระ ตัวสะกด และวรรณยุกต์ค่ะ การสะกดคำนั้นมีหลากหลายวิธี วิธีที่ 1 สะกดตามรูปคำ เช่น กา สะกดว่า กอ อา กา คาง สะกดว่า คอ อางอ คาง ค้าง สะกดว่า คอ อางอ คาง ไม้โท ค้าง วิธีที่ 2 สะกดโดยสะกดแม่กอกาก่อน แล้วจึงสะกดมาตราตัวสะกด เช่น จาง สะกดว่า จอ อา จา จางอ จาง จ้าง สะกดว่า จอ อา จา จางอ จาง จางโท จ้าง 3. คำที่มีสระอยู่หน้าพยัญชนะ ให้สะกดพยัญชนะก่อนสระเสมอ เช่น เก สะกดว่า กอ เอ เก ไป สะกดว่า ปอ ไอ ไป จากทั้งสองคำจะสังเกตได้ว่า เก มีสระเออยู่ข้างหน้า ไปมีสระไอไม้มลายอยู่ข้างหน้า เวลาสะกดก็ต้องเอาพยัญชนะขึ้นก่อนเสมอค่ะ 4. คำที่เป็นสระลดรูป หรือสระเปลี่ยนรูป อาจสะกดได้ดังนี้ กัน สะกดว่า กอ อะ นอ กัน คน สะกดว่า คอ โอ นอ คน จะเห็นได้ว่ากันเป็นสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ และคนเป็นสระโอลดรูปนะคะ ต่อมาเรามาฝึกการอ่านสะกดคำกันค่ะ เรียน สะกดว่า รอ เอีย นอ เรียน แมว สะกดว่า มอ แอ วอ แมว จาน สะกดว่า จอ อา นอ จาน ร้อน สะกดว่า รอ อ นอ รอน ไม้โท ร้อน แม่ สะกดว่า มอ แอ แม ไม้เอก แม่ ปด สะกดว่า ปอ โอ ดอ ปด ถุง สะกดว่า ถอ อุ งอ ถุง